ค่ะ ตั้งแต่เล็กแล้วนะคะ เราเนี่ยไม่สามารถจะเรียนที่ไหนได้เลยนอกจากเซนต์จอห์น เพราะว่า ซึ่งแม้แต่ควอนตัมเส้นเสียงเราเนี่ยนะคะ ก็ยังเป็นควอนตัมเส้นเสียงของคนอื่น คือเขาให้เราใช้ pattern ควอนตัมของคนอื่นหมดเลย มีปัญหาเนี่ยเป็นผู้หญิงผมทองและเพื่อนขี้อิจฉานะคะ เขาจะว่าเราไม่ใช่คนไทยก็ไม่ให้บอยเราเนี่ย ก็คือหมอบอยเนี่ยเข้ามายุ่งกับเรา คือแฟนเรา โดย โดยที่ จริงๆแล้วเนี่ยบอยหมอบอยเนี่ยเป็นลูกชายนะคะ ที่เกิดที่เด็กอ่อนพญาไทแล้วก็มี ดี เอ็น เอ database ด้วย แต่ไอ้ที่แฟนเขาเนี่ยก็คือน้องเอเนี่ย <coughs> ก็คล้องมาคล้องแวะในบางครั้งเนี่ยนะ เพื่อเข้ามาปฏิเสธเราอย่างเดียว แล้วก็ทุกอย่างที่ เขาทำไปเนี่ยก็ทำเพื่อ บ้านเขาเบิกเงินกับทางครอบครัวเราง่ายๆ แล้วก็คนที่ขึ้นอยู่ในพระราชวังตอนนี้ก็น่าจะเป็นคลาร์กคนธรรมดา ซึ่งไม่เกี่ยวข้องอะไรกับพระราชบิดาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็บอกได้คำเดียวว่าคลาร์กเนี่ยคือตระกูลอาคิโนเนี่ย ขโมยตัวเรามาเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจ แล้วก็หวังรวยหวังตั้งราชวงศ์ตัวเอง ทีนี้เนี่ยเราเคยเรียนตอนที่ อยู่ที่สาตอนประถมเนี่ยเข้าลองเข้าสาธิตจุฬาเนี่ยก็มีปัญหาเพื่อนเข้ามาทุบตีเพราะอะไรเพราะขี้ฉาเพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยยศไม่ใช่ princess ละเพราะว่าทางเด็กอ่อนพญาไทที่เขาอุ้มมาแล้วเขาไปออกสูจิบัตรให้เนี่ย เราเนี่ยเป็นต้นตระกูลเลย หมอหมอบอยเลยนะคะ นามสกุลเดียวกับหมอบอยเนี่ยแหละแต่หมอบอยมียศ แต่ว่ามีลูกหลานหลายรุ่นแล้วเราก็มียศเป็น princess แต่ว่าบังเอิญเนี่ยที่ไปเรียนที่สาธิตจุฬาเรามียศเป็นราชินี แล้วเพราะแต่งกับต้นตระกูลตัวเองนะคะเป็นราชินี เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ทุบตีตามทุบตีว่าเอออาจจะ ไม่มี ไม่มี power เท่ากับเด็ก local อะไรแถวนี้เหมือนจะต้องการหาเรื่องนะคะก็คือเพื่อนโบงคลักเนี่ยมีลูกเนี่ยตามหน้าตาเรากับหมอบอย นะคะตอนที่อยู่รามานะคะ แล้วก็ เขาก็ตามมาทุบตีเราก็บอกว่าทนไม่ได้ก็มีองครักษ์ อยู่ตามเพราะตอนนั้นเนี่ยทุกครั้งที่ไปเรียนหรืออะไรเนี่ยก็จะมีตั้งแต่เล็กก็ มี เฮลิคอปเตอร์ขึ้นส่วนมากตอนครั้งแรกที่ไป เอ็ม จี เอ็ม เนี่ยก็คือ มีคนหลอกไปให้ไป เอ็ม จี เอ็ม ก็เลยเรานึกว่าฮอลลีวูดอะไรเงี้ยแต่ว่า พระราชบิดาก็มีไอ้นี่อยู่แล้วนะคะมีทรัพย์สมบัติเป็นโรงแรมต่างๆอยู่แล้วทีนี้เนี่ยเราก็ไปดู ว่ามันเป็นยังไงอ๋อมันเป็นผับธรรมดาแบบผับบาร์เกย์ก็เลยว่า รอเฮลิคอปเตอร์ลงอยู่นานเพราะต้องลงที่ที่จอดรถกันทั้งหนาวทั้งเหนื่อยอะค่ะ ก็บังเอิญเนี่ย ก็อันนั้นเป็น เป็นเฮลิคอปเตอร์ของทาง ส่วนตัว โดยที่มีทหารอเมริกันมา บางคนเนี่ยสมัครที่จะมาขับเครื่องบิน ขับเฮลิคอปเตอร์ให้ ก็เฮลิคอปเตอร์สี ขาว แล้วตรงก็มีพระราชวังที่ที่พักร้อนนะคะ อยู่ที่บางเสร่แล้วก็กลับ อเมริกา เพราะมีบ้านอยู่อเมริกา ซึ่งปืนเนี้ยลูกชายแดเนียลเนี่ยนะคะ ก็เป็นคนซื้อให้ จากอเมริกาเป็นรุ่น Smith and Wilson ไนน์มิลลิเมตรนะคะ Smith and Wilson แน่นอนตอนนั้นไม่ใช่ Smith and Wesson อยู่ช่วงหนึ่งก็เป็นสี metal เป็นสีเหล็ก metal อะค่ะ นะคะ แล้วตรงก็เคยตอนมัธยมเนี่ยก็เคยนั่งเฮลิคอปเตอร์เหมือนเดิมอะ อาจจะมีหลายลำอะค่ะจำไม่ได้ว่าลำอะไร ก็เขาเข้ามาทุบตีมันหลายคนเกือบยี่สิบคนก็โดนองครักษ์คุณพ่อเขาฆ่าทิ้งทันที ก็เรียกว่าพยายามมาปองร้ายกันมาทุบตีกันตั้งใจเลยนะคะ ก็เรียกว่านองเลือดกันเลยก็เลยเรียนสาธิตจุฬาไม่ได้ เรียนที่ ไอสตรีนนท์ก็ไม่ได้ เพราะว่ามัธยมเพราะว่าอะไร คือเราไปแค่ register ค่ะ แล้วก็ขอใบเทียบเทียบจบเพื่อโอเคว่าเราจบแล้ว แล้วตอนนั้นเราเข้ามหาลัยกับแฟนแล้ว ก็คือหมอบอยก็คือลูกชายเนี่ยนะคะ ชายก็ตัวสูงใหญ่มาก ใช่ ซึ่งเราก็ว่าคนมันตามหน้าตาเพื่อ identity theft อะค่ะ ไม่ใช่แค่นั้น แล้วก็เพื่อขออำนาจขออะไร หน้าตาของตำรวจที่มาส่งเนี่ยค่ะ มาส่งปืนเนี่ยให้คุณสายสวัสดิ์เนี่ย เขาก็เอามาให้ดูว่าคุณสายสวัสดิ์เขาบอกเราว่าจะซื้อให้ลูกชายก็คือมาลุงมาลุงแดงเนี่ยลุงมารุตเนี่ย เพราะให้ไว้ป้องกันตัวเพราะว่าเขามีคดีหนีตำรวจ นะคะ เรื่องคดีปล้นธนาคารล้มทัสเนี่ยนะคะ ก็เลยว่ามีปัญหาถึงชิปปิ้งเนี่ยเขาก็ซื้อไปให้ลูกชายเขาป้องกันตัว โดยเขามี คู่หูมือปืนคู่ใจที่เป็นแบบว่าพวกหัวคะแนนอยู่คนเป็นคนดำมีหลายคดีอาญามาก่อนแน่นอนเลยเขาก็เรียกร้องให้เขาสองแสนแม้ว่าเขารู้ว่าอีกหน่อยต้องฆ่าสังหารเขาปิดปากอะไรเงี้ยถ้าเกิดจะถึงตำรวจตัวโจรตัวจริงเนี่ยเขาก็เราเราก็ไม่รู้ตอนนั้นก็ยังเล็ก ก็เราโดนเขาล้างสมองบ่อยหลายครั้งเลยก็ปัดหน้ามาเป็นเปลี่ยนเพลงเนี่ยบ่อย เสร็จแล้วเขาก็ไปซื้อด้วยเงิน สองหมื่น บาทจากตำรวจหน้าตาเหมือน ไอ้เซลล์ที่เจอร์มันออโต้อะค่ะ เซลล์ที่ขายมาค่ะนามสกุลนามสกุลเหมือนอะไรอะศรีสวัสดิ์เลย ออกรถแบบว่าแล้วมีรถแล้วเข้าไปเอาจำนองเอาเงินสดอะไรเงี้ยค่ะ ทำนองเนี้ยไอ้คือตำรวจคนนี้หน้าตาอย่างเงี้ยค่ะก็คือคล้ายๆชาติแต่ชาติตัวสูงใหญ่ขึ้นแล้วก็ขาวหน้าตาดีขึ้นตาสองชั้นอะไรเงี้ย ขาวโอโม่ ก็เป็นคนมาขายสองหมื่นก็คิดว่าเป็นปืนของเราเนี่ยแหละ ปืนที่โดนยึดไปจากที่เนี่ยที่ที่บ้านที่ราชาเทวะเนี่ย ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมันเป็น เขตพระราชฐานก็คือพระราชวังเก่า ที่มีทางออกทางเจโมโลจีเนี่ยแต่ตอนนี้เขาสลับขึ้นมาเขาใช้ทูสลับคอนดัมสเตทเนี่ยขึ้นมา ก็มาปลูกบ้าน เอ พี ทับ โครงการ เอ พี ทับ นะคะ เราก็ทำการเวนคืนที่ดินคือหลายครั้งก็ยังไม่ออกไปในบางในบางโครงการ เพราะว่าสร้างทับคือแอบซ่อนพระราชวังไว้ไงคะกะว่าจะไล่คนออกหมดเหมือนลัดดาแลนด์เสร็จแล้วเขาก็ฆ่าคนตายแล้วก็สลับคฤหาสน์ขึ้นมาอย่างเงี้ยซึ่งมีปัญหาคือน้องลูกสาวเนี่ยน้องอัมพิกาเนี่ยเขาก็มีปัญหาว่าตอนที่ ไปทำ fundraising ให้เด็กอ่อนพญาไพครั้งสุดท้ายก็คือไปทำทาผลไม้ให้เนี่ยเราก็กลับอเมริกากลับอังกฤษกันแล้วก็ไปทำร้านทำผมกันด้วย ซึ่งบางคนก็ใช้ rebrand เราเพื่อปิดปกปิด หน้าตาปกปิด ไอ ดี เราว่าเคยมีตัวตนนะคะกะจะสวมทะเบียนแทนนะคะ แล้วก็ใช้หน้าตาแทนทีนี้เนี่ยน้องเขาก็บอกน้องเขาห้าขวบครึ่งเราก็โพสต์ใน Facebook ว่าลูกเนี่ยตอนหน้าตาห้าขวบครึ่งเนี่ยโตเป็นผู้ใหญ่มากโตไวมาก น้องโตไวมากจริงๆก็ทำผมทรง volume เราก็บอกว่า สไตล์แบรนด์เราเนี่ยนะไม่ทำไดฟาร่าแต่เราจะไดแบบ volume ก็คือมีเทคนิคแบบนี้เราก็สระผมก็สระแบบใส่แนบด้วยก็ ซึ่ง พิเศษกว่าคนอื่นเนี่ยค่ะเราก็เลยมีแบรนด์ของตัวเองหลายอย่างเพราะว่าทำไม่ไม่หยุดเพราะน้องโตไวแล้วก็น้องก็มีมีรุ่นต่อไปไวมากค่ะคุณพ่อก็ภูมิใจในตัวลูกเนี่ยก็เลยมีปัญหาเนี่ยก็คือไอ้คนนี้ค่ะ เซลล์คนนี้กักสักขาย บี เอ็ม บี เอ็ม ดับเบิลยู ให้เราเนี่ย ถึงสี่ครั้งครั้งที่จนมีคนในห้างเนี่ยที่ IKEA เขาเตือนบอก IKEA บางนาบอกเตือนแล้วขายมาครั้งที่สี่แล้วจนเราบอกอ๋อไอ้ ไอ เอ็กซ์ เนี่ยสีสีเขียวเราบังเอิญเราชอบด้วยแล้วก็มีแบบว่า คริสตัลตรงจะไอ้ที่หมุนนะคะ เราก็เสียดายก็เลยบอกว่าไม่คงไม่ซื้ออีกไม่งั้นเขาก็คงหมุนเงินอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ มี เล่นเป็นผู้ปกครองเราแล้วก็ขออภัยโทษกันเอง
ข้อสรุปก็คือนะคะ Illuminati เนี่ยก็คือ
ยอมความคดีอาญากันเองซึ่งมันก็
กลุ่มคนยิว
เหมือนปล้นกันชัดๆเนี่ยนะคะ
ที่มีอำนาจ เท่านั้นเอง
ที่หน้าตาเป็นฝรั่ง คือคนตาชั้นเดียวเนี่ยเขาก็คิดว่าเขาคุ้มอะค่ะ ปล้นคุ้มทุกอย่างปล้นแม้กระทั่งหน้าตาทรัพย์สมบัติและบ้านเรือนคฤหาสน์อะไรเงี้ยค่ะ ก็ตามนั้นนะคะ สาเหตุที่เขาเริ่มปล้นกันก็คือ ปล้นเพื่อชิงปืนมาเพื่อ ตอนนั้นเราก็หลังจากตำรวจให้ปืนนี้มาเราก็เข้าไป ติดตามเขาไปถึงบ้านสวนเนี่ยที่ราชบุรีเขาเนี่ยแล้วเขาก็ ไปฝึกยิงปรากฏว่าเขายิงเราทิ้ง ก็เสียชีวิตนะคะ ก็เจอศพแล้วก็ศพก็บังเอิญไม่ใช่หลานสาวเขา คือเราตายตั้งแต่ก่อนเข้าเตรียมอีกตายหลายครั้งอ่ะ คือบังเอิญคุณพ่อเขาโคลนขึ้นมา ตัวตระกูลเขาโคลนขึ้นมาทัน ก็เลยกลับไปอยู่พระราชวังแล้วเขาก็กลับลงมาอีกหลายครั้ง เพราะว่าเขาไปเอาตัวมา ทุบตีเอาตัวมาเนี่ยนะคะ ลูกสาวเหมือนกันแค่ห้าขวบก็ต้องจากแม่มาน่าสงสารนะคะ แต่ไงก็ตามเนี่ย แล้วคิดว่า เมื่อเราพูดแล้วมันก็เหมือนเหมือนเรื่องจริงอะนะคะ คือเห็นได้ว่าตระกูลอาคิโน่เนี่ยก็คือตระกูลกาญจนหฤทัยเนี่ยแหละ คือชอบตาม คือเราขึ้นไปถึงบ้านพระราชวังแล้วก็ ตอนแรกเนี่ยเล็กๆไม่ไม่เคยรู้จักมาก่อน เพราะว่าเพิ่งแรกเกิดเราก็ไม่เคยรู้จักเขานะคะ ก็บังเอิญเขาก็ไปตรวจดูว่าเราเป็นลูกเขาไหมอะไรก็เราก็คิดว่าทำไมเขาคิดว่าเป็นการแต่งตัวของเขาหรือเล่นละครหรือเล่นฮอลลีวูดเนี่ยจะทำให้เขามีอาณาจักรนี้ขึ้นมาบ้านหลังนี้ขึ้นมาโดยที่ฮอลลีวูดเนี่ยไม่ได้จัดฉากนะคะ ฉากก็ไม่ใช่ของเขาบ้านก็คฤหาสน์ไม่ใช่ของเขา เป็นการเทียบไอดีคือไปขอถ่ายทำแค่นั้นเองก็ถ่ายทำแล้วก็ไม่ยอมลงมาด้วย ซึ่งก็แปลกประหลาดดีเหมือนกันนะคะ ก็เหมือนหนังเรื่อง Crazy Rich Asian น่ะก็ไม่ใช่บ้านของเขาไม่ใช่คฤหาสน์ของเขาเป็นคฤหาสน์ของลูกชายแดเนียลเนี่ยค่ะก็คือที่ไปทำ Castle Hotel นะคะแล้วเด็กเนี่ยโดน ออฟ ที โอ ที เนี่ยยิงทิ้ง นะคะ น่าเสียใจก็ลูกชายนะคะยังเล็กมากแค่ขวบครึ่งเองค่ะ ขอบคุณมากค่ะ